สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Think TV นะครับผมในวันนี้นะครับพี่หมีจะพาไปดู เจ้าบอส Toilet 4.0 ตัวใหม่นี้นะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้นะมันจะ spawn ออกมาในโหมด Nightmare เท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็เป็น map Pumpkin Patch กับ map Graveyard นะฮะสามแบบนี้ถึงจะเจอกับเจ้าบอสตัวใหม่นะฮะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่หมีขอลงแบบ Nightmare ดีกว่านะครับ ไปดูกันว่าเจ้าบอส ตัวใหม่นี้มันจะโหดแค่ไหนนะฮะ ป๊าบมาเลย Nightmare ตอนนี้โหมด Nightmare ลงคนเดียวบอกเลยว่าชิลๆเลยนะฮะ กับ เซตการลงเซตนี้ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะฮะแต่ว่าเป้าหมายหลักของเรานะครับไม่ใช่การผ่าน wave นะฮะเป้าหมายหลักของเราคือการ เจอบอสตัวใหม่เจ้า Toilet 4.0 เดี๋ยววางตัวเงินก่อนตาม step เดี๋ยวขอตัวเงินอีกสัก 2 ตัวนะฮะแล้วเดี๋ยวจะวางเจ้าหุ่นยนต์ wave 6เจ้าบอส Toilet ออกมานะอันนี้เป็นบอส Toilet ตัวแรกนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเจ้าบอส Toilet 4.0 มันจะออกมาที่ wave ไหนนะครับ แต่พี่หมีว่าน่าจะออกมาประมาณสักช่วงกลางๆเกมหน่อยนะฮะ เดี๋ยว อุ๊ยนิดนึง เฮ้ยทำไมมันเดินเร็วจังวะ <laughs> ทำไมมันวิ่งเร็วเหลือเกิน พี่หมีมีความรู้สึกว่าเขาอัปเดตใหม่ทุกครั้งเนี่ย เราจะเล่นยากขึ้นกว่าเดิมนะหรือไม่ก็เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเทคนิคการเล่นนิดหน่อยนะครับไม่งั้น อาจจะไม่ผ่านได้นะฮะ โอ้โหเอาละตอนนี้ตัวเงินพี่หมีมีครบทั้ง กี่ตัววะเนี่ย5 6 7 8 9 9 9ตัวนะ โอ้โห รับซับ เละๆเลยเดี๋ยวพี่หมีขอวางตัวหุ่นยนต์เพิ่มอีกตัวหนึ่งช่วยกันยิง ไม่งั้นเดี๋ยวยิงไม่ทันนะครับ สำหรับโหมด Nightmare นี้ต้องหุ่นยนต์สัก3ตัวถึง4ตัวนะครับถึงจะเอาอยู่นะไม่งั้นไม่ไหวนะฮะตายอย่างเครียดแน่นอนเลยอ่ะ ชึบเอา หลับอัพไม่ได้ ตอนนี้ Mutant Toilet 2.0 ออกมาแล้วนะฮะใน wave ที่ 13 พี่หมีคิดว่า เจ้าบอส Toilet 4.0 นี่น่าจะออกมาประมาณสัก wave 30 หรือไม่ก็ 40 นะฮะ เดาๆเอานะ เดี๋ยวขอหุ่นยนต์อีกสัก1ตัวนะ อัพเต็มไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไปอัพตัวเงิน โอ้เดี๋ยวตังหมด วางหุ่นยนต์ปุ๊บตังหมดเลย เดี๋ยว นี่ เอ้ยยังมายังมายังมายังโอ้ยังไม่มานะฮะ โอ้ wave 15แล้วเร็วมากเลยอะ เราต้องรีบวาง Titan Camera ใน wave ที่ 17 ให้ทันนะฮะไม่งั้น งานเข้านะ ชึบนี่ wave 16แล้วอีก wave เดียว ก็จะได้ Titan Cameraman อัปเกรด มาแล้วนะ ครับวางตรงนี้ก่อนเลย หนึ่งตัว เฮ้ยโอ้โห boss Toilet 2.0ยังนะฮะตอนนี้ 2.0 อยู่ต่อไปก็เป็น 3.0 นะครับแล้วก็ 4.0 ตามมา ได้ข่าวว่าโหดนักเหรอขอดูหน่อยนะอันนี้ 2.0 ก็มีแค่ ปืน2กระบอกนะฮะ ยังไม่เท่เท่าไหร่ ครับชาร์ปอันนี้โอ้โหตอนนี้พี่หมีว่า ตัวเงินเราน่าจะอัพพอแล้วนะฮะแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เรามีเงินมากพอที่จะต่อสู้นะครับ โหยเดินหมด Nightmare จริงปะเนี่ยทำไมมันง่ายจังเลยวะ <laughs> เฮ้ยพี่หมีรู้สึกมันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะจริงปะเนี่ย หรือว่ามันหลอกให้เราตายใจนะแล้วก็ออกมาแบบพรวดพลาดพรวดพลาดเลยปะเนี่ยงานเข้าแน่เลยนะ เอาแล้ว UFO ตายแน่แก เลือด 190,000นี่อะไรอ่ะ อ๋อยังนะฮะ Rocket Toilet 8,000 แล้วนะเฮ้ย Titan Cameraman อัปเกรดตอนนี้ เลเวล 5 แล้วมี AOE ออกมาแล้วนะฮะสบายแล้วทีนี้ ไหนว่าบอส 4.0 ไม่เห็นออกมาสักทีหนึ่งรอนานแล้วนะ นี่ตัวอะไรอ๋อยังนะฮะ minigun แล้วก็ boss Toilet 2.0 เท่านั้นเอง โอ้ รออีกแป๊บ ตอนนี้ wave ที่ 25 แล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววของเจ้า Toilet 4.0 เลยอ่ะ <laughs> มันจะออกมาตอนไหนวะเนี่ย <laughs> รอนานแล้วนะบ้าเอ้ย ยังไม่ขึ้นเลข 3 เลยนะฮะตอนนี้ยังเป็น Toilet 2.0 อยู่เลยอ่ะ โอ้น่าจะ wave 40 นู่นเลยนะฮะเพราะว่า จำได้ว่าเจ้าบอส 3.0 นี่จะออกมาตอน wave 30 นะฮะ30 กว่าๆนะประมาณนี้ โอ้เริ่มเยอะแล้วว่ะเฮ้ย โอ้เริ่มมาเยอะ โอ้ ทันไหมวะเนี่ย ยิงมันแล้ว ปิดสคริปต์ก่อนดีกว่า <laughs> กลัว <laughs> กลัวยิงไม่ทัน มันหลับอ่ะ ขนาดมีเจ้าตัวเงินดักหน้าอยู่นะฮะยังวางไม่ทันเอ้ยยังหลับเลยอ่ะโอ้ย บ้าเอ้ย ทำไมอนุภาคมันช่างรุนแรงจริงๆเลย เจ้าบ้าพวกนี้ แต่ก็ยังพอสู้ได้อยู่นะฮะ เพราะว่ามี Titan Camera อัปเกรด1ตัวแล้วที่เลเวลตันนะ ยิงมันอีกนิดนึง จะอัพแล้ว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  โอ้ตอนนี้เริ่มแข็งเป๊กนะ ป้อมปราการของพี่หมี สบายมากเลยตอนนี้ชิวๆนะฮะ30แล้วดูซิจะออกมาไหม เหมือนจะยังนะฮะ <laughs> ยังไม่ออก wave ที่ 40 แน่เลยดูทรงแล้ว โอ้31แล้วนะ ยังเป็น boss Toilet 2.0 อยู่เลยอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันจะออกมาพร้อมกับเจ้าพวกบอสตัวใหญ่นะ อุ้ย อย่างนี้ไม่ไหวนะ มันจะโหดเกินไปไหมอ่ะ ตายแน่เลยนะฮะ อู้ ไหวไหมวะ ต้องไหวเซ่ ฆ่ามันฆ่ามัน เดี๋ยวพี่หมีขอวาง ตัวหมอหนึ่งตัวตรงนี้นะฮะ เพื่อเป็นการป้องกัน ก็อัพมัน2ทีอุ้ยต้องอัพอีกทีหนึ่งนะ เฮ้ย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 หลับ เฮ้ย หลับ <laughs> อย่าเพิ่งหลับ เฮ้ย อย่าอู้งานดิว่า ตื่นมายิงก่อน ป้าเอ้ย เลเวลตันแล้ว แล้วก็เดี๋ยว หาตำแหน่งวางไททันคัน หาตำแหน่งวาง Titan Camera ฮะ อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย พี่หมีรู้สึกว่า เจ้า unit Skibidi พวกนี้ <laughs> มันโหดขึ้นนะฮะ หรือว่าเราคิดไปเองวะ <laughs> น่าจะคิดไปเองนะ อ๋อตันแล้วว่ะ สงสัยหมีต้องขายตัวเงินทิ้งแล้วนะฮะหนึ่งตัว เปิด auto skip ก่อน แล้วก็ขายหนึ่งตัวเพื่อวาง ไททันหนึ่งตัวตรงนี้ มายังเจ้าบอส ยังไม่มา โอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นดาราเลยนะฮะ ตอนนี้เจ้าบอส Toilet 4.0 นะฮะ รอชม รอชม อยากรู้มันโหดแค่ไหนนะฮะ บอสตัวใหม่ โอ้บอส 3.0 ออกมาแล้ว ตอนนี้เป็น 3.0 แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น 4.0 ยังสู้ได้อยู่ เจ้า UFO หายตัวเหรอ นี่หายตัวก็ตาย เฮ้ย เริ่มเยอะแล้ว พี่หมีปิด skip ก่อนนะฮะ <laughs> เอา auto skip ออกก่อน เพราะรู้สึกว่าจะเริ่มเยอะเกินไปนะเดี๋ยวเรายิงไม่ทันนะ หยุดไปก่อน หยุดไปก่อน อันนี้อะไรเนี่ย Flame Tower เฮ้ย โอ้โห ทำไมตัวนี้ไม่เคยเห็น ตัวใหม่แล้ว อ้าว หายไปไหนวะ <laughs> ตาย ยังไม่ทันชื่นชมจบเลยนะ ตายหาไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห เริ่มตึงอ่ะ พี่หมีว่าเริ่มตึงนะฮะ เฮ้ย บ้าเอ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห step เล่นเหมือนเดิมนะฮะ แต่รู้สึกว่าตึงกว่าเดิมนะ เฮ้ย บ้านะ จริงเหรอ ไม่นะ ขอวางอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ ทันไหมเนี่ย ทันไหม เอ้า โหดว่ะเฮ้ย มันโหดกว่าเดิมเยอะเลย อย่าหลับเซ่เจ้าหมอปลุกมา ปลุกขึ้นมาอย่าให้มันหลับ แล้วโอ้ยลุ้นว่ะเฮ้ยโอ้โหพี่หมีว่ามันยากขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะครับเนี่ย เพราะว่าปกติมันจะไม่ตึงขนาดนี้นะฮะแต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าตึงขึ้นมากเลยนะครับ ยังนะยังนะ Toilet 2.0 อยู่ เฮ้ยเจ้า wave 40 แล้วนะ เจ้า Toilet 4.0 ยังไม่ออกมาอีกเนี่ย เฮ้ยโอ้โหสิ้นสุดการรอคอย มาแล้ว เจ้าบอส Toilet 4.0 โอ้โหมันเท่มากเลย ดูสกอร์นะฮะมีปืน4อันแล้วก็ตรงกลางหน้าอกนะฮะมีปืนเลเซอร์ที่ทรงพลังมากนะฮะอยู่ด้วย แล้วก็ใส่แว่นสุดเท่ไปเลยโอ้โห เลือดเท่าไหร่เนี่ย 1,370,000 นะฮะสำหรับเจ้าบอส Toilet 4.0 โอ้โหเลือดเป็นเยอะดีนะฮะ เลือดเกือบ2ล้านแน่ เฮ้ยโอ้โห เลือดเยอะเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวแน่เลยนะฮะออกมาที่ wave 41 นะฮะเจ้าบอสตัวนี้ โอ้เดือดเดือดแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะฮะ <laughs> เริ่มเดือดแล้วบอส Toilet 4.0 โอ้โหเลือด1,300,000เอา ไหวไหมเนี่ย สู้เขา อ๋อ ตายแน่ ไอ้ยิงมันเร็ว หุยโอ้โหมันปล่อยเลเซอร์เยอะมากเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเป็นแยงแมงมุมเลยนะครับ พุ่งแบบชุกชักชุกชักชุกชักเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจไม่ดี พี่หมีเริ่มตื่นเต้น สวยแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ รู้สึกว่า จะหลุดนะฮะ พี่หมีมีความรู้สึกว่าจะหลุด ขอตรงนี้ตัวหนึ่ง เร็วเร็วเร็วไอ้หลุดไอ้ <laughs> มันหลุดไปแล้ว บ้าเอ้ยหลุด เดี๋ยวหุ่นยนต์เอามาดัก หุ่นยนต์มาดัก ขายตัวนี้ก่อน หุ่นยนต์หุ่นยนต์ หุ่นยนต์มาเร็ว หุ่นยนต์สู้มันเร็วตีบอส 4.0 เร็วว้าย <laughs> มาเร็ว เฮ้ยโอ้โหทำไมรอบนี้พี่หมีตึงวะ เฮ้ยมันยากขึ้นน่ะ โอ้พี่หมีรู้สึกเลยนะฮะว่ามันยากขึ้นนะ เพราะปกตินี่ โหมด Nightmare นี่พี่หมีจะชิวๆนะฮะ แต่รู้สึกว่าวันนี้ไม่ชิวนะ มันไม่ชิวแล้วอะ จริงๆนะเนี่ยไม่ได้โกหกนะฮะ ตึงเลยอะตึงจริงๆนะต้องมีการโยกย้ายตัวเลยนะฮะ เอาตัวหุ่นยนต์มาช่วยตรงนี้เลยไม่งั้นไม่ไหวนะฮะ เร็วยิงมันเร็วยิงมันเร็วโอ้โหเจ้าคาเมล่าฝั่งนู้นก็พยายามยิงอยู่นะฮะแต่ว่า หลับรัวๆเลยอ่ะ อ้อยมันจะเข้าไปแล้ว ไม่นะ <laughs> แอะตาย แพ้เลย โอ้บ้าเอ้ย โอ้ยเป็นไงครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะ พี่หมีต้องขอบอกเลยว่า ไม่รู้ว่าพี่หมีคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าเขาอัปเดตมาใหม่นี่ ยากขึ้นกว่าเดิมนะฮะใช้ step เดิมไม่ได้แล้วนะครับเราต้องพลิกแพลงกันใหม่แล้วสำหรับ วิธีการเล่นให้ผ่านในโหมด Nightmare นะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าผู้พัฒนาเขาคงจะเล็งเห็นแล้วว่าโอ้มันง่ายเกินไปใช่ไหมปรับให้มันยากขึ้นซะเลยนะฮะ <laughs> บ้าเอ้ย ปกติในโหมด Nightmare นี่พี่หมีจะชิวๆนะฮะแต่รอบนี้พี่หมีแพ้เฉยเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังได้เห็นเจ้าบอสToilet 4.0 นะฮะออกมาใน wave ที่ 41 นะครับ โหดมากเลยอะเลือดแพ็กตั้ง 1.7 ล้านนะฮะเกือบ2 ล้านเนี่ย โหนี่มันเลือด เกือบเท่าบอส ตัวใหญ่สุดของโหมด Nightmare เลยนะโอ้โหบ้าจริงเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้าพี่หมีขอไปหาวิธีการผ่านในโหมด Nightmare หลังจากอัปเดตก่อนนะฮะว่าวิธีฟาร์มแบบใหม่นี่จะเป็นยังไงนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้พี่หมีไปก่อนแล้วบ๊ายบาย